ปฏิทินในการจ่ายเงินทุนเสมอภาคผู้ปกครองน้องๆนักเรียนที่รอคอยในส่วนของการจ่ายเงินภาคเรียนที่2/2568 ไม่ควรพลาดนะคะ ล่าสุดค่ะทางกสศ.ค่ะ แจ้งข้อมูลข่าวสารในรอบการโอนถึง 3 รอบนะคะ ให้กับนักเรียนที่ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนโอนเงินเร็วไม่ต้องรอค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนที่ข้อมูลไม่ถูกต้องแก้ไขข้อมูลเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสิทธิ์รับเงินทุนเสมอภาค ซึ่งในส่วนของพี่น้องประชาชนคุณครูนักเรียนนะคะ ต้องมีข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็ดูในเรื่องของรอบการจัดสรรเงินทุนเสมอภาคประจำภาคเรียนที่2/2568 ค่ะ รอบที่ 1 ค่ะ กสศ.จะมีการจัดสรรเงินทุนเสมอภาคนะคะ ในช่วงวันที่ 25-30 ธันวาคม 2568 ซึ่งโรงเรียนจะต้องรอตรวจสอบสถานะในการโอนเงินในวันที่ 13 มกราคม 2569 ส่วนระยะเวลาที่โรงเรียนในการจัดสรรทุนให้แก่นักเรียนก็คือ 13 มกราคม 2569 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2569 เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนกลุ่มที่มีบัญชีชื่อสถานศึกษาถูกต้อง และกลุ่มที่ไม่มีการแก้ไขข้อมูลหรือว่าช่องทางในการรับเงิน ก็จะโอนตามช่วงระยะเวลาดังกล่าวให้ค่ะ ส่วนรอบที่ 2 จะเป็นกลุ่มที่แก้ไขข้อมูลภายในรอบที่ 2 ในช่วงวันที่ 18 ถึง 25 ธันวาคม ซึ่งในการจ่ายเงินจะมีการจัดสรรในช่วงวันที่ 14 ถึง 19 มกราคม 2569 นะคะ รอบที่ 3 ก็คือกลุ่มที่แก้ไขข้อมูลรอบที่ 3 ในช่วงวันที่ 13 ถึง 20 มกราคม 2569 ก็จะมีการจัดสรรจากทางกสศ.วันที่ 3 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2569 เพราะฉะนั้นนะคะ สถานศึกษาสามารถตรวจสอบรายชื่อนักเรียนที่ได้รับทุนที่เมนูสถานะในการโอนเงิน เพื่อดำเนินการในการจัดสรรมอบเงินทุนเสมอภาคในลำดับต่อไปค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ปกครองท่านไหนที่รอคอยนะคะ ติดตามรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ ชัดเจนในทุกประเด็นที่นันนำมาฝากในวันนี้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ